เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้กันนะครับ ก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ก่อนเลยนะครับ เป็นร้านที่รับบริการเติมเกม คุกกี้รัน นะครับ บอกเลยว่าทั้งราคาถูกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยนั่นเองนะครับยิ่งเติมยิ่งคุ้มนะครับเอาจริงๆผมก็เติมกับร้านนี้เหมือนกันนะ ก็เอาล่ะนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ลิงก์ร้านเนี่ยอยู่ใต้ description หรือว่าจะแอดไลน์ CookieLand ไปก็ได้นะครับ ก็ขอฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนกันด้วยนะครับ
皆さんこんにちはฮันนานですก็สวัสดีทุกๆคนกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับหนังสือแล้วก็วิธีการเรียนที่ผมใช้ในการสอบภาษาญี่ปุ่น N2 นั่นเองวู้ฮู้นะครับก็ผมเพิ่งไปสอบมานะแล้วก็ตอนนี้สอบผ่านแล้วแปะแปะแปะตบมือ <laughs> นะฮะเดี๋ยวขึ้นผลสอบให้ดูก่อนนะครับปึ้ง นี่ตามนี้เลยนี่คือผลสอบนะครับที่ไปสอบมาเนาะเอาล่ะนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับถึงวิธีการเรียนแล้วก็หนังสือที่ผมใช้ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ยาวแน่ๆนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้อะไรกลับไปจากคลิปนี้เนาะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวช่วงแรกนะฮะจะเป็นช่วงแนะนำหนังสือก่อนแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยจะเป็นวิธีการเรียนที่ผมใช้นั่นเองนะครับเอาล่ะนะครับอ่ะมาเริ่มจากหนังสือที่ผมใช้กันก่อนเลยนะฮะเริ่มจากเล่มนี้เลยปึ้งนะฮะ ศัพท์ JLPT N2 2,500 คำนะครับ ประมาณนี้เนาะก็บอกเลยว่าเป็น item ที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าคือดีมากนะครับคือแน่นอนนะฮะคือศัพท์เนี่ยเยอะมากๆเยอะแบบเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ตอนที่ผมไปสอบ N2 เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยท่องเล่มนี้จนหมดเล่มนะฮะแล้วก็ไปสอบ <laughs> นะคือท่องจนหมดเล่มจริงๆนะฮะเห็นจากเครื่องหมายติ๊กถูกได้นะคือติ๊กถูกไปยันคำศัพท์คำสุดท้ายกันเลยทีเดียว <laughs> นะฮะนะก็คืออ่านแบบผมคือถามว่าผมเนี่ยนะครับคือจะอ่านศัพท์เก็บเรื่อยๆนะครับคือไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือแบบไม่จำเป็นต้องแบบไปอ่านแบบวันเดียว100คำ200คำไม่ใช่นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยจะค่อยๆเก็บเรื่อยๆนะครับวันละประมาณ 10-20 คำนะฮะแล้วแต่อารมณ์นะครับบางวันก็อาจจะแบบพักไม่ท่องเลยก็มีนะฮะแต่ว่าก็ท่องเรื่อยๆนะครับท่องเรื่อยๆเนาะนะครับอย่างสม่ำเสมอเนาะค่อยๆเก็บศัพท์ไปนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ดีนะครับสำหรับข้อดีของเล่มนี้คืออะไรฮะหนึ่งเลยก็นะฮะก็คือว่า คือศัพท์เนี่ยที่เราได้อ่านจากเล่มเนี่ยนะครับมันเป็นศัพท์ที่ผมว่าเอ้ยมันได้เจออยู่นะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในบทอ่านหรือทั้งในชีวิตจริงอะไรงี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีนะฮะสิ่งที่ดีงามสำหรับเล่มนี้นะฮะเอาไฟส่องแป๊บนึงนะเพราะว่ามันมืด <laughs> นะครับสิ่งที่ดีงามสำหรับเล่มนี้นะฮะก็คือว่าเขาเนี่ยนะครับมีไฟล์เสียงมาให้เห็นไหมนี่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 นะครับเขามีไฟล์เสียงไปให้เราไปดาวน์โหลดได้โอ้นะฮะถามว่าเอ้ยไฟล์เสียงเนี่ยนะครับ มันสำคัญสำหรับผมยังไงฮะก็คือว่าเวลาเราท่องศัพท์ไปใช่ไหมนะครับเนี่ยบางทีแบบเวลาเราท่องเฉยๆเนี่ยมันอาจจะแบบจำยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เปิดไฟล์เสียงฟังซะเลยนะฮะดูสำเนียงที่คนญี่ปุ่นเขาพูดจริงๆนะครับไฟล์เสียงเนี่ยจะมีทั้งแบบพูดทั้งคำศัพท์แล้วก็ประโยคตัวอย่างด้วยนะครับคือดีมากทำให้เราได้เรียนรู้คำศัพท์จากไฟล์เสียงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้สำเนียงคนญี่ปุ่นจริงๆนะครับว่าเอ้ยเขาออกเสียงคำศัพท์คำนี้ยังไงนะฮะถือว่าเป็นเล่มที่แบบดีมากนะฮะไม่เพียงแต่แค่ฝึกศัพท์อย่างเดียวแต่ว่ายังได้ฝึกเรื่องของการพูดได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราใช้ประโยชน์จากไฟล์เสียงเป็นนะคือแบบเยี่ยมนะฮะคือดี นะฮะอันนี้คือผมใช้ตลอดนะเล่มนี้นะฮะใช้จนแบบเนี่ยเห็นสภาพได้คือเยิน <laughs> เยินมากนะฮะคือจะเอาไปขายต่อมือสองก็ไม่น่าไหวนะเพราะว่าเยินจริงๆนะ <laughs> โอเคนะครับมาเรามาดู โอเคนะเรามาดูเล่มต่อไปฮะ เชิฟนะครับ นี่คือเล่มต่อไปนะครับปึ้งนะฮะมี2เล่มนะฮะถามว่าทำไมมี2เล่มนะครับมาดูกันเล่มแรกนะฮะก็คือเล่ม Go JLPT N2 ไวยากรณ์ นะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งครับเป็นเล่มไวยากรณ์เหมือนกันเนาะก็คือ Shinkansen Master นะฮะบุมโป N2 ก็คือบุมโป N2 นั่นเองไวยากรณ์ N2 เนาะก็เอาล่ะนะฮะถามว่ามันต่างกันยังไงสองเล่มนี้ไวยากรณ์เหมือนกันใช่ไหมนะครับก็คือความต่างก็คือว่านะครับอีเล่มเขียวเนี่ยอีเล่มภาษาไทยเนี่ยนะครับมันเป็นเล่มแปลมาจากเล่มนี้ มันเป็นเล่มแปลมาจากเล่มนี้นะครับเนี่ยไอเล่มด้านหลังเนี่ยนะฮะประมาณนั้นเนาะเนื้อหา2เล่มนี้เหมือนกันทั้งหมดนะทั้งแบบฝึกทุกอย่างเลยฮะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าไอเล่มเนี่ยจะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับแต่เล่มเนี่ยจะอธิบายไวยากรณ์ญี่ปุ่นเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะฮะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนที่ผมขึ้น N2 ใหม่ๆเนี่ยนะผมก็ซื้อเล่มนี้มาแหละนะครับเพราะว่าเล่มนี้มันราคาย่อมเยานะครับหรือเปล่า <laughs> ก็295นะฮะประมาณนี้เนาะก็มันจะเนี่ยนะฮะก็จะเรียนไวยากรณ์ปกติเนาะนะครับ ชึบ นี่นะครับ เนี่ยนะก็จะเรียนไวยากรณ์ปกตินะฮะก็จะมีเนี่ยนะครับเป็นตัวไวยากรณ์ขึ้นมาให้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเนี่ยนะเป็นอธิบายนะครับความหมายไวยากรณ์เนาะแล้วก็จะมีวิธีเชื่อมประโยคตัวอย่างนะครับทุกอย่างประมาณนี้เนาะแต่ถามว่าทำไมผมถึงซื้อเล่มก่อนแปลมาด้วยเป็นเล่มญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าต้องบอกเลยว่าไวยากรณ์ N2 เนี่ยนะครับบางไวยากรณ์อ่ะมันคล้ายกันมากๆคล้ายจนแบบว่าบางทีอ่ะผมทำแบบฝึกแล้วผมยังงงเลยว่ามันใช้แตกต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่างงไปไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าแบบถ้าเรียนไวยากรณ์ญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยเนี่ยมันน่าจะไม่รุ่งแล้วอ่ะมันน่าจะไปไม่รอดแล้วอ่ะน่าจะเข้าใจยากนะผมก็เลย ลองดูแล้วกันวะนะฮะลองซื้อเล่มก่อนแปลมา เล่มภาษาญี่ปุ่นนะฮะชินคันเซ็นมาสเตอร์เนาะก็พอซื้อมาปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่านะครับ นี่นะครับเราจะเจอกับเนื้อหาประมาณนี้เดี๋ยวนะผมเปิดให้ดูนะฮะ ปึ้ง นี่เราจะเจอกับเนื้อหาประมาณนี้นะฮะเห็นไหมก็จะมีไวยากรณ์เหมือนเดิมค่ะอธิบายไวยากรณ์วิธีเชื่อมประโยคตัวอย่างเหมือนเดิมแต่คราวนี้ครับไม่มีคำแปลอะไรสักอย่างเลยนะไม่มีคำแปลอะไรสักอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับ ผมก็เลยซื้อเล่มนี้มาอ่านนะครับ ความรู้สึกตอนอ่านครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่า คือค่อนข้างอ่านยากเพราะว่า คือเราจะเจอกับคำศัพท์ที่มันอธิบายไวยากรณ์เนี่ยนะครับเป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่แบบมันแอบจะยากนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเชื่อผมนะฮะเชื่อผมใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่น N2 แล้วเนี่ยลองกัดฟันนิดนึงนะฮะมาซื้อ เล่มก่อนแปลนะฮะชินคันเซ็นมาสเตอร์เล่มนี้นะฮะถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าเล่มแปลก็เหอะนะฮะแต่ว่าบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้กลับไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าแบบอ่านจริงๆนะมันจะแบบได้กลับไปเยอะเยอะกว่าเล่มภาษาไทยมากครับเพราะหนึ่งครับจะได้รู้จักกับศัพท์ที่เขาอธิบายไวยากรณ์นะฮะพวกคำศัพท์แปลกๆที่แบบใช้ในไวยากรณ์เนาะใช้ในคำอธิบายไวยากรณ์ต้องพูดอย่างนี้แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยได้อ่านภาษาญี่ปุ่นแบบมากขึ้นนะฮะอ่านภาษาญี่ปุ่นเลยอ่ะแบบไม่มีคำแปลเลยอะไรอย่างนี้นะครับแรกๆจะอาจจะต้องเปิดดิกบ่อยนิดนึงนะฮะแต่ว่าทำไปเรื่อยๆฮะมันจะเริ่มชินนะครับคือต้องบอกเลยว่าผมอ่านเล่มนี้ด้วยตัวเองนะฮะไม่ได้มีใครสอนนะผมยังอ่านมาได้เลยเพราะฉะนั้นครับผมเชื่อว่าทุกคน น่าจะทำได้นะฮะก็แนะนำเนาะเปิดดิกนะฮะถ้าศัพท์ไหนไม่รู้เปิดดิกจดคำศัพท์คำนั้นเอาไว้แล้วก็พยายามท่องบ่อยๆนะฮะถ้าเจอบ่อยๆเราจะชินกับมันเองเนาะประมาณนี้นะครับเอาล่ะมาเสร็จแล้วโอ๊ย <laughs> มีเฉลยหลุดมานิดนึงโอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บมันกลับไปนะฮะโอเคมานะครับจบไปแล้วนะฮะอันนี้ก็คือ คำศัพท์และไวยากรณ์เนาะต่อไปครับ เล่มต่อไปที่ผมใช้ฮะคือเล่มนี้เลยนะครับนี่ ปึ่ง นะครับ N2 การฟัง นะครับเล่มนี้เอาจริงๆเนี่ยนะครับใครแบบเทพเรื่องการฟังอยู่แล้วไม่ต้องซื้อมาก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครอยากฝึกการฟังอยากรู้ว่าข้อสอบเป็นยังไงก็ลองซื้อมาดูก็ได้นะฮะประมาณนี้เนาะเนื้อหาก็จะแบบ ก็เป็นเรื่องการฟังปกติเนาะเปิดซีดีฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ทำตอบคำถามเนาะไม่มีอะไรนะฮะเนาะกับเล่มนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าเล่มนี้นะครับเขาจะแบบสอนเรื่องเทคนิคของการทำ part การฟังนิดนึงว่าแบบ ในการพูดเนี่ยนะครับมันมีสำนวนอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับถ้าเราเจอสำนวนนี้ผู้พูดเนี่ยต้องการเน้นยังไงอะไรเงี้ยเนาะนะครับก็สามารถลองซื้อเล่มนี้ไปฝึกๆดูได้นะฮะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นสคริปต์แล้วก็จะมีคำแปลภาษาไทยให้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคแล้วก็หนังสือเล่มสุดท้ายที่ผมใช้ในการเตรียมสอบ N2 ฮะก็คือเล่มนี้เลยนะฮะตึง ชินคันเซ็นมาสตาร์ดกไข่ N2 นะครับชินคันเซ็นมาสเตอร์นะครับ part ดกไคก็คือ part การอ่านนั่นเองนะฮะเล่มนี้เลยนะฮะก็เล่มนี้เนี่ยไว้ฝึก part การอ่านนะครับนี่ไว้ฝึก part การอ่านเนาะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าการอ่านพอแบบระดับ N ที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มยากและจะเริ่มยาวนะฮะประมาณนี้แล้วก็เนื้อเรื่องที่เราอ่านมันจะเริ่มแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนาะมันจะเห็นภาพได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้เขาก็จะสอนนะฮะเรื่องของเทคนิคการอ่านว่าแบบเอ้ยเราควรจะอ่านยังไงมี step ยังไงในการอ่านอะไรอย่างงี้ฮะควรเริ่มจับจุดจากตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เขาจะสอนเรื่องแบบว่าแบบถ้าเราเจอสำนวนแบบนี้เราควรจะดูยังไงอะไรอย่างงี้เนาะนะครับแล้วก็วิธีการดูแบบว่าความคิดเห็นของผู้พูดอะไรนี่ก็สอนเยอะนะ <laughs> โอ๊ย มันมีร่างแยกออกมานะฮะ นิดนึง <laughs> โอเคนะฮะอ่ะ นี่เห็นไหมนะครับสอนแม้กระทั่งพวกแบบว่าเรื่องของเนี่ยนะครับเนี่ย รูปแบบของใบโบชัวใบโฆษณานี่ก็สอนหมดเลยนะนะถือว่าเป็นเล่มที่ละเอียดมากๆนะฮะละเอียดแบบละเอียดยิบเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะฮะคือเฉลยนะฮะเฉลยแบบละเอียดมากนะฮะละเอียดแบบละเอียดมากๆนะครับคือมันไม่ได้แบบมาเฉลยว่าเฮ้ยข้อนี้ตอบอย่างนี้จบไม่ใช่นะฮะแต่มันจะเฉลยว่าข้อนี้เนี่ยที่เฉลยอย่างนี้เพราะอะไรแล้วข้ออื่นผิดเพราะอะไรนะฮะคือละเอียดมากๆยกนิ้วให้เลยนะฮะไม่เคยเห็นหนังสือการอ่านเล่มไหนที่แบบเฉลยละเอียดขนาดนี้ <laughs> นะครับแต่แน่นอนนะฮะเนื้อหาเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แนะนำให้อ่านนะฮะถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนก็จริงแต่แนะนำให้อ่านเพราะว่าเรามาถึง N2 แล้วอะนะครับยังไงเราต้องคุ้นชินกับการอ่านบทอ่านยาวๆเนื้อเรื่องยาวๆอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำตัวให้คุ้นชินไว้ก็จะดีเนาะ นะครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อ part การอ่านด้วยแหละเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับตอนทำ part การอ่านเนี่ยทำไม่ค่อยทันกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวตอนผมสอบเองอ่ะผมก็ถามว่าทำทันไหมก็ทำทันนะนะครับแต่ว่าคือผมก็เป็นคนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นอยู่ก็เยอะอยู่นะฮะประมาณนี้ก็เลยค่อนข้างชินกับ part การอ่านเนาะนะครับโอเคมานะครับ เอาล่ะ ต่อไปนะฮะต่อไปอันนี้คือหนังสือหมดแล้วนะต่อไปฮะจะเป็นตัวช่วยจะเป็นตัวช่วยพิเศษนะฮะในการ จะเป็นตัวช่วยพิเศษเนาะในการแบบว่า ทำข้อสอบนะฮะนั่นก็คือ ทัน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 ข้อสอบเก่านั่นเอง <laughs> แน่นอนนะฮะนะคือเราฝึกมาทุกทักษะแล้วอะแต่ถ้าเราไม่เคยลองข้อสอบมันก็ไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็ทำข้อสอบเก่านะฮะอันนี้คือเอาจริงผมสั่งซื้อข้อสอบเก่ามาจากทางเน็ตนะแต่ว่าคือเอาจริงนะฮะคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อสอบไว้ให้นะฮะเป็นลิงก์ข้อสอบเก่านะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะสามารถไปดูกันได้สำหรับคนที่แบบอยากจะได้แบบว่าฝึกข้อสอบเก่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือถามว่าฝึกทุกชุดไหมนะฮะข้อสอบเนี่ยนะครับคืนนี้สั่งมาประมาณ10กว่าชุดและ15 กว่าชุดได้มั้งนะฮะก็ทำแทบจะทั้งหมด <laughs> ทำแทบจะทุกชุดจริงๆนะครับแล้วก็ผมจำได้เลยว่าคือมันมีคำศัพท์ แบบคำศัพท์ที่ออกใน part คำศัพท์ที่ผมเจอในข้อสอบเก่าอ่ะแล้ววันที่ผมไปสอบอ่ะนะครับมันดันออกแบบประโยคเดิมเป๊ะๆเลยแล้วก็ออกคำศัพท์ตัวนั้นเป๊ะๆเลยอะไรอย่างนี้คือแบบคือตอนนั้นคือแบบ stun มากคือแบบ ศัพท์นี้เพิ่งเจอมานี่หว่าอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคือแบบตอนนั้นคือแบบข้อนี้คะแนนฟรีนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะก็แนะนำนะครับว่าข้อสอบเก่าเนี่ยก็ถ้าใครมีเวลานะฝึกนะถ้ามีเวลาฝึกนะครับฝึกสักประมาณคือไม่ต้องบ้าเหมือนผมแบบฝึกประมาณ10ชุดอย่างนี้ไม่ต้องบ้าขนาดนั้นก็ได้นะฮะทำแค่แบบอาจจะสัก2ชุด3ชุดก็พอละนะครับให้เราได้รู้ว่าเอ้ยเราแบบประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะตามนี้ เอาล่ะนะครับต่อไปนะฮะต่อไปจะเป็นวิธีการฝึกภาษาญี่ปุ่นของผมนะฮะผมฝึกภาษาญี่ปุ่นยังไง นะครับนะเผื่อบางคนอยากจะรู้นะครับอย่างแรกเลยนะฮะ เวลาแบบเราฝึกภาษาญี่ปุ่นแน่นอนนะครับก็ท่องศัพท์ตลอดนะครับท่องศัพท์ตลอดทุกวันเลยนะครับไม่ว่าเราจะเรียนตอนไม่ว่าตอนนั้นเราอาจจะเรียน part การอ่านเราอาจจะเรียน part การฟังเราอาจจะเรียนบุมโปไวยากรณ์อยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ห้ามทิ้งคำศัพท์นะครับต้องท่องตลอดเนาะท่องทุกวันนะครับหรือว่าอาจจะวันเว้นวันก็ได้วันละประมาณ 10-20 คำนะครับหรือใครไม่ไหวก็อาจจะสักประมาณ5คำก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยก็คือให้เราได้แบบซึมซับคำศัพท์ไปบ้างประมาณนี้เนาะนะครับต่อไปนะครับพอ เริ่มแรกเนี่ยนะครับผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยฮะผมจะเริ่มจากไวยากรณ์ก่อนนะครับคือผมคิดว่า ถ้าเราจะไปอ่านบทความอะไรได้อะคืออย่างน้อยอะคือเราต้องรู้ไวยากรณ์ก่อนเราต้องรู้โครงสร้างประโยคก่อนให้เรารู้ว่าเอ้ยมันต้องแปลอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยผมก็จะเริ่มจากตัวไวยากรณ์ก่อนเนาะนะครับก็พอแบบไวยากรณ์เสร็จใช่ไหมผมก็จะมาตัวนี้เลยฮะผมจะมาการฟังนะครับก็คือมันจะมีแบบ มันจะมีส่วนของการฟังที่แบบว่ามันจะเอาไวยากรณ์มาใช้นะครับเราจะได้แบบรู้ว่าแบบเอ้ยมันใช้ยังไงจริงๆเนาะนะครับก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นการเรียนลำดับของผมเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมแบบเก็บไว้เป็น part สุดท้ายที่อ่านเลยนะก็คือตัวการอ่านครับเพราะว่ามันยากสุดมันยากสุดนะครับแล้วก็ มันต้องใช้แบบว่า มัน <laughs> ต้องใช้แบบความเคยชินกับภาษาญี่ปุ่นมากๆเพราะว่าคือเนื้อหาแบบว่ามันแสนจะสุดรันทดมาก <laughs> นะครับมันยากนะครับมันยากสำหรับไอหมายถึงว่าสำหรับเนื้อหาของเล่มนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแบบ เก็บไว้ท้ายสุดเลยนะเพราะว่ายากสุดนั่นเอง <laughs> นะตามนี้เลยนะครับเอาล่ะนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเรียนของผมนะยังไม่จบนะครับบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยนะครับคือแบบผมอ่านแค่นี้เองเหรอจริงไหมเนี่ยนะครับโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเอาจริงๆนะฮะก็คือว่าผมเนี่ยนะครับไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นแค่ในหนังสืออย่างเดียวนะแต่ว่าผมเนี่ยนะครับคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นพวก ผมเป็นคนที่ชอบเล่นพวก novel game แล้วก็อ่านพวกนิยายหรือพวกนี้ด้วยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็เลยได้ศัพท์จากพวกนั้นมาเยอะนะเพราะฉะนั้นนะฮะก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เกมหรือว่า novel นะฮะนิยายที่ผมอ่านแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบอยากจะมาแนะนำทุกคนการมาใช้ฝึกภาษาได้ด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่ชอบเป็นสายอ่าน novel หรือว่าเล่นเกมแบบ novel เกมอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะเนื้อหาหลักๆจบตอนนี้แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากจะฟังต่อเนี่ยว่าเอ้ยนะครับมีอะไรให้ผมแบบให้ผมอ่านได้บ้างมีอะไรแบบมีเรื่องอะไรที่อยากจะแนะนำให้อ่านเพื่อเป็นการฝึกภาษาญี่ปุ่นได้บ้างก็สามารถฟังคลิปนี้ต่อได้นะครับโอเคนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมที่ผมว่าเอ้ยมันดีแล้วก็มันฝึกภาษาได้เนาะนะครับจะมาแนะนำให้ทุกคนกัน5เกม5เกมนะ <laughs> มาเรามาเริ่มจากเกมแรกกันก่อนเลยนะฮะเกมแรกก็คือเกมนี่เลยนะฮะเกมSummer Pocket นะฮะชื่อภาษาอังกฤษคือ Summer Pocket นะฮะเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวกับอาจจะมีแบบมันจะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนิดนึงนะฮะแล้วก็ จะมีศัพท์เนี่ยนะถามว่าศัพท์อยู่ในระดับที่ยากไหมผมว่า N2 อ่านได้ผมว่า N2 อ่านได้เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเกมนี้อยู่อ่ะคือแบบ ผมจำได้เลยว่าสมัยผมอยู่แบบคือจบ N3 มาใหม่ๆด้วยซ้ำอ่ะนะครับไม่ใช่จบ N3 จบ N4 มาใหม่ๆด้วยซ้ำอ่ะแล้วมาเล่นเกมเนี่ยนะครับอยู่ช่วงแบบ N3 กลางๆอ่ะนะผมยังเล่นเกมนี้จนจบได้นะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าใครที่เตรียมสอบ N2 อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือแบบคือลองมาอ่านเกมนี้ดูนะฮะลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับก็ระดับการใช้ภาษาก็ผมว่าคนที่ N2 แล้วก็น่าจะเล่นได้นะครับอาจจะมีศัพท์ใหม่โผล่ขึ้นมาบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเจอศัพท์ใหม่ก็พยายามจดเข้าไว้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็คันจิที่ออกในเกมนะคันจิที่แบบมันอยู่ในเกมเนี่ยนะครับมันไปอยู่ในข้อสอบจริงด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะครับลองดูนะฮะ ถามว่าแนวเกมลืมพูดถึงแนวเกมเกมนี้ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับอย่างที่บอกเป็นอาจจะมีเรื่องของเหนือธรรมชาติแล้วก็มีแบบว่ามีฉากที่สามารถทำให้เราแบบอาจจะถึงขั้นร้องไห้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เพลงประกอบดีมากนะฮะประมาณนี้เนาะเอาล่ะนะครับต่อไปเกมที่2นะที่ผมจะแนะนำก็คือเกมอุตะเวเรรุโมโนชิรีซึนั่นเองนะฮะก็นี่เลยนะฮะเป็นอุตะวเรรุโมโนซีรีส์ นะครับก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวกับสงครามนะฮะจะมีสงครามกันนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า คือ background ของเกมนี้เนี่ยจะออกเป็นแนวแบบสมัยญี่ปุ่นแบบโบราณโบราณหน่อยนะฮะจะไม่ใช่แบบ modern อะไรสักเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ว่าเกมนี้ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมนะฮะข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาเก่าๆโอ้นะฮะคือแบบผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะสำหรับคนที่แบบอยากจะเรียนรู้แบบภาษาเก่าๆหรือว่าภาษาสุภาพนะเพราะว่าเกมเนี่ยมีส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ภาษาสุภาพและภาษาเก่าๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะภาคนี้นะฮะโดยเฉพาะภาค อุตาวเรรุโมโนะอิซุวาริโนะคาเมงนะครับแล้วก็อุตาวเรรุโมโนะฟุตาริโนะฮาคุโระนะฮะสองภาคนี้เนี่ยนะครับเป็นภาคที่แบบว่าคือผมว่า ค่อนข้างโอเคนะฮะก็คือค่อนข้างดีแล้วก็ ต้องบอกเลยว่านะครับมีการใช้แบบภาษาที่แบบคือบางส่วนนะต้องพูดตามตรงเลยว่ามันอาจจะเกินระดับ N2 ไปบางส่วนนี้คือแบบเล่นใช้ไวยากรณ์ถึงขั้น N1 ก็มีนะครับแต่ว่าก็ลองเล่นดูนะครับเพราะว่าผมว่าคือตอนที่ผมเล่นอ่ะผมก็อยู่ช่วงแบบว่า N2 ปลายๆละใกล้จะจบ N2 ละก็ยังเล่นรู้เรื่องอยู่นะครับไม่ได้แบบไม่ได้ถึงกับขั้นอ่านไม่ออกอะไรขนาดนั้นนะก็ยังถือว่าใช้ได้นะฮะก็คือเล่นรู้เรื่องแล้วก็คันจิที่เจอในเกมเหมือนเดิมนะครับก็เจอบ่อยแล้วก็เจอเยอะในข้อสอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามเก็บเข้าไว้นะฮะเกมนี้จุดเด่นของมันอย่างที่บอกไปนะฮะก็คือการที่มันมีภาษาสุภาพและภาษาเก่าเยอะทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะเลยนะครับ เอาล่ะนะครับเกมที่3นะครับที่จะแนะนำก็คือเกมในนั่นเองนะฮะนี่เกมในนะฮะเชิบ เกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับ ก็จะเป็นแอบแบบแฝงความแฟนตาซีนิดนึงนะฮะ artifact ได้โผล่มาในโลกใบนี้แล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายต่างๆนานาอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัวเอกก็แบบ นะฮะตัวเอกเนี่ยก็มี artifact เหมือนกันนะแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าพลังของเขาเป็นพลังอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาแบบมาร่วมมือกันเพื่อแบบ มาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีคดีอะไรนู่นนี่นั่นนะที่เกี่ยวกับ artifact นี่แหละนะฮะลองไปเล่นดูกันได้นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมถือว่าแรกๆเนี่ยเนื้อเรื่องอาจจะแบบมันจะอืดๆนิดนึงนะครับแล้วก็ในช่วงที่แบบมันบรรยายแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีแบบศัพท์ที่แบบมันอาจจะยากไปนิดนึงนะครับคือตอนที่ผมเล่นเกมนี้ผมอยู่ช่วงระดับ N3 นะครับตอนนั้นรู้สึกว่าแบบอ่านแล้วมันยังมีแบบจุดที่แบบแอบติดขัดบ้างนะแต่ผมว่าถ้า N2 แล้วเนี่ยน่าจะอ่านได้นะฮะน่าจะอ่านได้แหละเพราะว่า N3 อย่างผมตอนนั้นนะยังอ่านได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็ลองอ่านดูนะฮะแรกๆมันอาจจะแบบในเรื่องอื่นๆนิดนึงเนาะแต่ว่าในช่วงหลังๆอ่ะ part หลังๆคือแบบ บอกเลยว่านะครับคือการดำเนินเรื่องนี้สุดยอดมากนะฮะสุดยอดแบบ คือแบบ คือสุดยอดจริงๆนะฮะลองไปเล่นกันดูได้นะฮะคือบอกเลยว่า part หลังๆนี่คือจะหยุดวางมือจากเกมนี้ไม่ได้เลย <laughs> ประมาณนั้นเนาะเอาล่ะนะครับต่อไปเกมต่อไปนะฮะที่จะแนะนำเป็นเกมที่4แล้วเนาะนะก็คือเกม Rewrite Plus นะฮะเกม Rewrite นั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้ภาษาแบบบทบรรยายเยอะมากๆนะฮะบทบรรยายเยอะนี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะได้เจอไวยากรณ์ N2 ที่เราเรียนมาเนี่ยไปอยู่ในบทบรรยายนะฮะแล้วแบบ คือได้เห็นไวยากรณ์ N2 ในการใช้ในบทบรรยายจริงๆ เพราะว่าถ้าใครได้เรียนไวยากรณ์ N2 มาแล้วจะรู้ว่าบท แบบเขาเรียกว่าภาษาเขียนจะค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ยังจำไวยากรณ์ไม่ได้นะลองมาเล่นเกมนี้ดูฮะแล้วแบบคุณจะได้เจอกับไวยากรณ์ N2 แบบ เยอะมากๆนะฮะคือผมท้าเลยว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังจำไวยากรณ์ N2 ไม่ได้อีกนะคือผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบมันเจอบ่อยแบบบ่อยมากจริงๆบ่อยจนกระทั่งแบบทำให้เราจำได้เลยอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องมีพื้นฐานมาจากในหนังสือก่อนนะแล้วค่อยมาเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้เรียนไวยากรณ์ N2 มาแล้วมาเล่นเกมนี้เนี่ยมันอาจจะรู้สึกท้อนิดนึงเพราะเราอาจจะอ่านแบบอืดๆอาจจะอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามีพื้นฐานจากหนังสือไวยากรณ์มาแล้วเนี่ยถ้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยผมว่า น่าจะพอแบบจับประโยคได้แล้วก็พอแบบได้เรียนรู้ไวยากรณ์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ศัพท์ที่ใช้ในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นศัพท์แบบว่าค่อนข้างยากค่อนข้างยากคือถ้าเกิดว่าเป็นบทสนทนาทั่วไปอาจจะแบบเป็นศัพท์ระดับ N3 ระดับ N5 ถึง N3 ที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นศัพท์แบบพวกบทบรรยายยากๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะมีส่วนที่แบบใช้ศัพท์ระดับสูง N2 N1 บ้างนะครับประมาณนั้นเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยังแนะนำนะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝึกในเรื่องของไวยากรณ์แล้วก็ ตัวบทบรรยายอะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำนะครับว่าสามารถมาเล่นได้เนาะนะครับเอาล่ะนะครับ เกมสุดท้ายนะฮะที่จะแนะนำเกมที่5นะครับเป็นเกมที่ผมบอกเลยว่า the best ของผมในตอนนี้เลยนะฮะนั่นคือเกมนี้เลยครับซากุระโนอุตะนั่นเองนะครับซากุระโนอุตะซากุระโนมุริโนเวโอเมานั่นเองนะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่บอกเลยว่า the best ในดวงใจผมตอนนี้เลยนะครับเกมนี้มีดีอะไรฮะเกมนี้เนี่ยเขาโปรยมาว่าเป็นเกมที่แบบว่าตามหาความสุขเป็นเกมที่ตามหาความสุขนะฮะ เกมนี้เนี่ยนะครับ ความยากของภาษาถ้าพูดถึงเรื่องความยากของภาษาเนี่ยนะครับคือผมบอกเลยว่าแนะนำว่า N2 ขึ้นไปเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าคนที่ยังเรียน N3 อยู่แล้วมาอ่านนะผมรู้สึกว่าแบบมันอาจจะแอบติดขัดไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกเลยว่าบทบรรยายนะฮะในส่วนของบทบรรยายแล้วก็ในส่วนของศัพท์เนี่ยนะครับคือค่อนข้างที่จะมีเนื้อหา N2 เนี่ยหลุดมาเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะของเรื่องบทบรรยายนะคือแบบไวยากรณ์ N2 ก็เจอค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มิหนำซ้ำเนี่ยยังมีบางส่วนที่แบบว่าไวยากรณ์เนี่ยนะครับถึงไปขั้น N1 เลยก็มีนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้นะครับไม่เพียงแต่ว่าเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่แล้วก็ได้มาทบทวนไวยากรณ์ในเกมนี้นะแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยได้แบบรู้เนื้อเรื่องแล้วก็ได้แบบเห็นมุมมองใหม่ๆอ่ะคือแบบเหมือนกับเล่นเกมนี้ได้เปิดโลกแนวคิดใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยนะครับเกมนี้จะเกี่ยวกับ ศิลปะนะครับมันจะพูดถึงในเรื่องของศิลปะอะไรพวกเนี้ยเนาะซึ่งเราจะได้ศัพท์ ที่เกี่ยวกับเชิงศิลปะไปเยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆนะฮะลองเอาไปเล่นกันดูได้แล้วก็จะมีศัพท์เกี่ยวกับพวกเรื่องของ พวกเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรื่องของศัพท์เกี่ยวกับปรัชญาใช่ไหมแล้วก็เราจะได้รู้จักกลอนนะฮะเราจะได้รู้จักกลอนญี่ปุ่นแบบเยอะมากๆนะฮะจากเกมนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคือตอนผมเล่นเกมนี้ไปเนี่ยนะครับก็คือต้องแบบคือจอนึงก็เล่นใช่ไหมจอนึงก็ต้องแบบหาข้อมูลนะหาข้อมูลตามเกมไปอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางส่วนแบบถ้าแบบเป็นชื่อแบบชื่อนักเขียนชื่อนักประพันธ์คนญี่ปุ่นหรือว่าเป็นกลอนญี่ปุ่นแบบยากๆที่แบบผมไม่เข้าใจเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบคือเล่นจบแล้วอะคือได้ความรู้เยอะมากๆนะฮะแล้วก็ได้แนวคิดใหม่ๆเยอะมากๆนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกเกมนะฮะที่ผมเนี่ยนะครับมารีวิวให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมเคยเขียนรีวิวแบบรีวิวเกมไว้หมดแล้วนะโดยเฉพาะเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่เกมเดียวเลยมั้งที่ผมเขียนรีวิวเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยคืออินขนาดนั้นอะ <laughs> อินจนเขียนรีวิวเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยอะแล้วคือเกมอื่นผมจะเขียนเป็นรีวิวเป็นภาษาไทยหมดนะแต่ว่าเกมนี้เกมเดียวครับที่ผมเขียนรีวิวเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะแบบอินมากๆอินแบบอินจริงๆนะฮะประมาณนั้นเนาะก็ลองดูนะฮะลองเล่นกันดูได้ส่วน ถามว่าช่องทางการซื้อเกมพวกนี้นะฮะ หรือว่าช่องทางการซื้อแบบพวกไอเกมนิยายพวกนี้ถามว่าซื้อช่องทางไหนก็ลองไปหากันดูได้เพราะคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำช่องทางการซื้อแต่เพียงอย่างใดอะเนอะนะฮะประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับวิธีการ เตรียมตัวของผมแล้วก็แนวทางในการแบบเตรียมตัวสอบ N2 ของผมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่ยาวมากนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคือยอมรับกันตามตรงว่า คือในส่วนของ วิธีการเรียนของผมเนี่ยนะครับมันอาจจะแบบดูแปลกๆจากชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงเพราะว่าคือผมอาจจะเป็นคนที่แบบถ้าสังเกตจากที่หนังสือที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะฮะหนังสือก็จะมีไม่เยอะเพราะว่าอย่างพวก part ศัพท์ part ไวยากรณ์อะไรเงี้ยผมจะมีหนังสืออย่างละเล่มเองนะคืออย่างละเล่มจริงๆนะครับ ยกเว้นอี part ไวยากรณ์นะที่ผมแบบซื้อไทยมาซื้อฉบับแปลมาแต่ว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยแบบ ไปซื้อฉบับญี่ปุ่นมาเนอะอะไรอย่างงี้นะครับก็แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตเนาะหนังสือที่ผมใช้เนี่ยจะแบบอย่างละเล่มอย่างละเล่มจริงๆนะครับก็คือเป็น part ละเล่มอะเนอะอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ฝึกจากข้อสอบเก่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะที่ทำให้ผมเนี่ยสอบภาษาญี่ปุ่นระดับ N2 ผ่านได้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพวกแบบว่า novel เกมต่างๆนะฮะที่แบบผมเล่นมาอะไรอย่างงี้นะฮะก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบทำให้ผมได้เรียนรู้เยอะที่สุดแล้วนะคือผมว่าผมเนี่ยได้เรียนรู้จากไอการเล่น novel การอ่านนิยายเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะว่าได้เจอทั้งศัพท์แปลกๆนะฮะแล้วก็ไปเจอในข้อสอบจริงด้วยเนาะแล้วก็ได้เจอ ได้มาทบทวนรูปไวยากรณ์นะครับเพราะว่า N2 เนี่ยมันเป็นภาษาพูดถูกปะเอ้ยมันเป็นภาษาเขียนถูกปะนะถ้าเราได้อ่านนิยายเนี่ยนะครับก็จะเจอเป็นแบบเป็นเรื่องปกติเลยอะนะครับเจอแบบไวยากรณ์ N2 เขียนเป็นเรื่องปกติไปเลยอะไรเงี้ยเนาะนะครับประมาณนี้นะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปมากก็น้อยเนาะก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะเพื่อจะแบ่งปันเพื่อจะได้เป็นการแบ่งปันนะครับแนวทางให้แก่คนอื่นๆด้วยเนาะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ